คัมภีร์ธรรมกึ่งพุทธกาล ในเช้าของวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 ณ สวนธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอเฝ้าทูลถาม ถึงข้อธรรมบทที่ 85 นะเจ้าค่ะ หลายวันมานี้ พระพุทธองค์ทรงสอน ในเรื่องของจิต ให้ลูกได้เรียนรู้ แต่ลูก ก็ยังไม่ได้ถ่ายทอดเป็นคลิปธรรมะ เพราะก็ยัง ไม่เข้าใจได้ทั้งหมด หรือไม่สามารถ อธิบายละเอียดได้ โดยทั้งหมด ลูกจึงจะขอถึงพระพุทธองค์โปรดจงเมตตา อธิบายสภาวธรรมของจิต ว่าเป็นแบบไหนนะเจ้าค่ะ ให้ลูกได้ฟัง จากพระพุทธองค์และถ่ายทอดเป็นคลิปธรรมะ ให้ญาติธรรมทั้งหลายได้ฟังด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ
ก็ดีแล้วล่ะนะพระยาธรรมเอ่ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงตั้งใจฟังให้ดี ทำจิตสบายสบาย ผ่อนคลายจากความกังวล ความคิดหลายสิ่งหลายอย่างที่รบกวนจิตใจของเรา ทำจิตให้นิ่งเฉย ให้ว่างให้โล่งก่อนนะ แล้วค่อยๆพิจารณาตาม เพราะว่าเรื่องของจิตนั่นนะ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน มันต้องค่อยๆพิจารณาตาม โดยปราศจากความคิดการปรุงแต่ง ปราศจากอัตตาและตัวตน ปราศจากความเห็นผิดเห็นถูกอะไรทั้งนั้นนะลูก ลูกนั้นแค่ปล่อยใจให้ว่างๆและดูตามไปด้วยการ พิจารณาตามใช้จิตใจของลูกดูตามก็พอนะ พระยาธรรมเอ่ย สภาวธรรมของจิตนั้น แบบที่หนึ่ง หรือสิ่งที่หนึ่งที่ลูกทั้งหลาย ควรจะทำความเข้าใจและพิจารณาให้แจ้งก็คือ สภาวธรรมของจิตนั้น มีความกว้างไม่มีประมาณ คือจิตนั้นสามารถ ที่จะขยายกว้างมาก และจะสามารถที่จะไปดึงเอา เรื่องราวข้อมูลต่างๆสิ่งต่างๆตั้งแต่ในอดีตชาติปางก่อน ชาติไหนๆหลายภพชาติก็ยังสามารถที่จะฝังลากลึก ลงสู่จิตดวงนั้น ยังขยายไปเก็บข้อมูล ไปถึงเรื่องราวในอดีตชาติก็ยังเก็บเอาไว้ สามารถที่จะ ขยายไปสู่ เรื่องราวในอนาคตอีกยาวไกล แล้วก็จินตนาการไป กวาดกว้างออกไป โดยไม่มีประมาณ เรานั่งอยู่อย่างนี้ สามารถที่จะคิดไปถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้ เรื่องที่นั่นที่นี่ เช่นดัง ลูกทั้งหลายได้ฝึกฝน เมื่อฝึกฝนจิตได้ละเอียดแล้ว ยังสามารถที่จะไปจนถึง แดนพระนิพพาน และครอบความรู้สึกความเห็นเหล่านั้นกลับมาถึงปัจจุบันณตอนนี้ที่นี่ ฉะนั้นสภาวธรรมของจิตนั้น จึงกว้างขวางเอียงไม่มีประมาณ มันก็เลยใส่อะไรต่อมีอะไรได้มากมายเข้าไปในนั้น บรรจุอะไรมากเท่าไหร่ มันก็ไม่เคยจะเต็มสักที มันสามารถที่จะดูดเอาเรื่องราว สิ่งของเข้าของ ทั้งที่ผ่านมาแล้วทั้งที่ยังมาไม่ถึง มันสามารถที่จะกลืนกินอะไรก็ได้ เข้าไปสู่จิตของตัวมันเอง โดยที่จิตนั้น ไม่มีเต็มเลย จิตทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้มายาวนาน ก็เลย ดำเนินกันมาดำเนินกันมาอยู่อย่างนี้ เก็บข้อมูล อะไรก็ไม่รู้มากมายเอาไว้ในดวงจิต ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต โลกนั้นโลกนู้นโลกนี้ สถานที่ต่างๆที่ไปเกิดในแต่ละยุคแต่ละภพ กว้างขวางมากมาย จิตนั้นก็ขยายจนกว้างออกไปได้ แล้วก็บรรจุเอาไว้โดยที่ไม่มีปริมาณจำกัดเลย จิตนั้นจึงวุ่นวายนัก จิตนั้นจึงรุ่มร้อนเร่าร้อนฟุ้งซ่านนัก เพราะมันเก็บเอาเรื่องราวเยอะแยะมากมาย อะไรต่อมีอะไรไม่รู้เข้ามาใส่ในตัวของมัน และมันยังจะกวาดไปเรื่อยๆกลืนกินไปเรื่อยๆพาจิตให้กว้างขึ้นแล้วก็กลืนเรื่องนั้นกินเรื่องนี้เข้าไป จนจิตนั้นว้าวุ่นวุ่นวายมีแต่ขยะทั้งนั้นแหละลูกในดวงจิต มีขยะคือกิเลสตัณหามีขยะคือเรื่องราวเยอะแยะมากมาย การปรุงแต่ง การ คิดฟุ้งซ่านต่างๆมันก็เกิดจากจิตนั้น มีบ่อแห่งขยะ อยู่ในดวงจิตดวงนั้น มันก็เลยมีความโกรธฝังรากลึกมาแต่อดีตชาติ มาสร้างต่อความโกรธใหม่ในชาติปัจจุบัน สร้างเวรสร้างกรรมก็บันทึกจดจำไว้ในจิต จิตดวงนั้นจำทุกสิ่งมีทุกอย่างนะลูก จิตดวงนั้นจึงวุ่นวายนะ แล้วก็ตามชดตามใช้ไปทุกไป อยู่อย่างนี้ล่ะลูก ฉะนั้นสภาวธรรมของจิตนั้น กว้างขวางเอียงไม่มีประมาณ บรรจุเรื่องราวสิ่งของเข้าของผู้คน บรรจุอะไรต่อมีอะไร ได้เยอะแยะมากมายไม่มีจำกัด ให้ลูกทั้งหลายทำความเข้าใจเช่นนี้ จิตนั้น จึงคิดไปข้างหน้าคิดไปข้างหลัง แล้วก็จึงสามารถเก็บอะไรต่อมีอะไรใส่จิตเอาไว้ได้ นี่แหละพระยาธรรมคือสภาวธรรมของจิต ต่อไป ประการที่สอง ที่ลูกทั้งหลาย ควรจะพิจารณาให้เข้าใจก็คือ สภาวธรรมของจิตนั้น ก็สามารถที่จะย่อลง ให้มันเล็กลงเล็กลง จนเหลือเพียงแค่ นิดเดียว เท่าหัวแม่มือ เหลือแค่นิดเดียวเท่านั้น จิตก็สามารถที่จะทำได้ลูก เช่นการรวมจิต จากการฝึกฝนสมาธิ ถ้าหากว่าเรา ดูแค่เฉพาะที่จิต ไม่ส่งจิตออกนอก ไม่ให้จิตนั้นมันกว้างขวางไปกวาดเอาเรื่องราวอะไรต่อมีอะไรเข้ามา เรารวมจิตลึกเข้าไป ลึกเข้าไป จนจิตนั้นรวมมามันก็จะเล็กลงเล็กลงเล็กลง จนเหลือเพียงแค่นิดเดียว อาจจะเท่าลูกฟุตบอลเท่ากำปั้น หรือว่าอาจจะเท่า ลูกแก้วลูกเล็กๆเท่าหัวแม่มือเท่านั้น มันก็สามารถที่จะรวมลง จนเล็กเหลือเพียงแค่นั้น และจิตเมื่อรวมมาจนเล็กจนเหลือแค่นั้น ความฟุ้งซ่านของมันก็เลยไม่มี เพราะจิตไม่ได้ส่งออกไปรับข้อมูลอะไรเข้ามา เพราะจิตไม่ได้เปิดกว้างให้อะไรต่อมีอะไรเข้ามาอยู่ ขณะที่จิตเล็กลงเล็กลง เรื่องราวต่างๆก็ถอยออกถอยออก พอจิตรวมมาจนเป็นดวงเล็กๆมีขนาดเพียงแค่ เท่ากำปั้น เล็กลงเล็กลงเช่นนั้น มันก็ไม่มีที่จะบรรจุอะไรเยอะแยะมากมาย มันก็ไม่มีอะไรเข้ามาอยู่ในตัวของมันได้ จิตนั้นจึงเกิดความสงบตั้งมั่น เพราะจิตได้รวมลงมา เหลือขอบเขตเพียงแค่เล็กนิดเดียวแล้ว มันจึงใส่อะไรเรื่องราวอะไรในวัฏสงสารนี้เข้าไปไม่ได้ มันจึงเหลือเพียงแค่ตัวของมันเอง คือความรู้สึก ในตัวของมันเองความสงบตั้งมั่น ความสว่างไสวที่เกิดขึ้นแก่จิต เช่นนี้ล่ะพระยาธรรม คือสภาวธรรมที่สองของจิต มันสามารถที่จะรวมให้เล็กที่สุดจากการฝึกฝนทำสมาธิ เมื่อจิตรวมลงเล็กที่สุดได้เมื่อไหร่ ความสงบก็จะเกิดขึ้นกับจิตดวงนั้นเพราะไม่มีสิ่งอื่นเข้าไปได้ มันจึงเหลือเพียงแค่ตัวมันอยู่คนเดียวเท่านั้นละ แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่จิตนั้น แผ่ขยายปล่อยตัวเองไป เพลิดเพลินไป ปล่อยให้ฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆก็เหมือนเปิดจิตให้มันกว้างขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไปรับอะไรมากมายเข้ามา จิตก็จะไม่สงบหรอกลูก มีแต่ความเร่าร้อนวุ่นวายกระวนกระวาย กลืนกินแต่ สิ่งที่เป็นทุกข์ เข้ามาสู่ตน ตนก็เลย ต้องดิ้นรนเร่าร้อน เป็นเช่นนั้นแหละลูก แต่ถ้าหากว่าเมื่อไรจิตนั้น รวมลงรวมลงจนเล็กลงเล็กลงได้มากเพียงใด เหลือเพียงแค่อยู่ที่กายของเรานี้ ไม่ส่งจิตออกนอกไม่คิดไปไหนวางเฉยนิ่งเฉย จนจิตรวมลงมาเหลือเพียงแค่กำปั้น หรืออาจจะเล็กกว่านั้นได้ซ้ำไป จิตนั้นตั้งมั่นอยู่ที่ศูนย์กลางกาย สว่างไสว เมื่อนั้นแหละลูก จิตก็เกิดความสงบเกิดความสว่างตั้งมั่นขึ้น นี่จึงเป็นสิ่งที่ลูกทั้งหลาย ควรที่จะฝึกฝนจิตของตนนั้น ให้เล็กลงไม่ขยายกว้างไม่ส่งจิตออกนอก เพื่อให้ดวงจิตของลูกเกิดความสงบเกิดความว่างความเบา ให้จิตของลูกได้พักผ่อน ให้เกิดพลังในตัวของมัน เพื่อที่จิตดวงนั้น จะได้พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง ของสิ่งทั้งหลายในวัฏสงสารนี้เพื่อรู้ตื่น ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย บุคคลผู้รวมจิตได้ จึงเป็นบุคคลผู้ ที่มีความสงบเกิดขึ้น การทำสมาธิ จึงเป็นการรวมจิตให้ตั้งมั่นเป็นอันหนึ่งอันเดียว ไม่ฟุ้งซ่านไม่เปิดกว้างไม่วุ่นวายไปหาใคร ไม่ไปเอาอะไรเข้ามาจึงสงบ จึงเรียกว่าเป็นการทำสมาธิการฝึกรวมจิต ให้จิตตั้งมั่นไม่ส่งจิตออกเช่นนี้เป็นต้นลูกเอ๋ย ต่อไปประการที่สาม สิ่งที่ลูกทั้งหลายนั้นควรจะเรียนรู้ สภาวธรรมของจิตในประการที่สามนี้ก็คือ จิตนั้นสามารถ ทำให้เกิดความว่างเปล่า เหมือนไม่มีก็ได้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย จิตนั้นนอกจาก สามารถรวมจนเล็กมากได้แล้วเนี่ย ยังสามารถที่จะปรับสภาวะของจิต ของตัวมันเอง ให้เกิดสภาวะของความละเอียดอ่อนมาก ละเอียดจน สลายไปกลายเป็นอากาศธาตุ ว่างเปล่าไม่มีอะไร อยู่ในสภาวธรรมของความ มีเหมือนไม่มี จนเห็นแต่ความว่างแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว จิตว่างเรียกว่าจิตว่าง ฉะนั้นลูกทั้งหลาย สภาวธรรมของจิตในแบบที่สามนั้น คือนอกเหนือจากการทำให้เล็กที่สุดแล้ว ยังสามารถทำให้ละเอียดมากจน มีก็เหมือนไม่มี จนเกิดสภาวะ แห่งความว่างเปล่า แห่งจิตที่ว่างแล้วหรือความว่างที่เกิดแก่จิตแล้ว เช่นนี้ล่ะลูก ก็สามารถที่จะฝึกฝนจนเป็นเช่นนี้ได้ ฉะนั้นบุคคลผู้ที่รวมจิตจนเล็กลงเล็กลง จนจิตนั้นเกิดความสงบนิ่ง เกิดแสงสว่างไสว ในดวงจิต จิตดวงนั้นละเอียดมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้ฝึกจนพลังของจิตมีมาก จิตนั้น ก็จะเข้าสู่การ สลายไป ไม่มีไป สลายไปในความว่าง สลายไปในอากาศธาตุ ว่างจิตว่างไม่มีอะไร แต่ที่จริงก็มี แต่ก็เหมือนไม่มี ไม่มีก็เหมือนมี มีก็เหมือนไม่มี จึงไปอยู่ในสภาวธรรมเช่นนั้นได้ลูก ฉะนั้นเมื่อลูกทั้งหลายได้ฝึกทำสมาธิมากๆแล้ว จึงมีความว่างเกิดแก่จิต จิตว่างเกิดขึ้น แก่ลูก จึงมีสภาวธรรมเหล่านี้ล่ะลูก ต่อไปประการที่สี่ ประการที่สี่นั้นลูกทั้งหลาย จงพิจารณาตามเช่นนี้ว่า จิตนั้นสามารถที่จะทำการ ชำระล้างตนเองถอดถอนกิเลสตัณหาในตัวในตน จนหมดสิ้น กลายเป็นจิตที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง สร้างพลังที่ก่อเกิดในดวงจิตของตนได้ จนกลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นจิตอันเป็นพุทธะ หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ลูกเอ๋ย ฉะนั้น ตามสภาวธรรมของจิตทุกดวง มันสามารถที่จะฝึกฝนขัดเกลาเจรไนตัวของมันเอง ให้ถึงซึ่งการหลุดพ้นรู้ตื่นเบิกบาน พ้นจากความทุกข์เป็นพระอรหันต์ได้ทุกดวงจิต สภาวธรรมของจิตเป็นเช่นนี้แหละลูก ถ้าเราเปิดกว้างมันก็กว้างใส่อะไรเข้าไปมันก็ไม่เต็ม แต่ถ้าเรารู้ทันเรารวมมันให้เหลือน้อยความวุ่นวายสิ่งเหล่านั้นก็หมดไป รวมให้เล็กลงเล็กลง ฝึกบ่อยๆให้เกิดพลังของจิตให้มาก จิตก็จะสามารถว่างเปล่า เป็นอากาศธาตุที่ว่างไป สภาวธรรมของความว่างแห่งจิตก็ย่อมจะก่อเกิดขึ้นแก่ลูก ลูกย่อมจะเข้าถึงสภาวธรรม ของความมีเหมือนไม่มีไม่มีก็เหมือนมี มีเพียงสักแต่ว่า และลูกก็จะสามารถขัดเกลาฝึกฝนจิตของตน จนพ้นทุกข์ถึงซึ่งการเป็นองค์พระอรหันต์ จิตเป็นพุทธะได้ในที่สุด เช่นนี้ล่ะพระยาธรรมเอ่ยคือสภาวธรรมของจิตทั้งหลาย
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตา อธิบายสภาวธรรมของจิตให้ลูกได้ฟัง อย่างละเอียดอ่อน ลูกพอจะเข้าใจและแบ่งแยกขั้นตอนได้เป็น4ขั้นตอน เช่นดังที่พระพุทธองค์ทรงอธิบายมาแล้ว ลูกจะน้อมไปประพฤติปฏิบัติและเผยแผ่ ให้กับญาติธรรมท่านอื่นๆได้ศึกษาตามด้วยนะเจ้าคะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ